แป้ง พี่ไม่เคยโกหกหลอกลวงแป้ง ทุกคำที่พี่พูด ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำ พี่ทำจากใจจริงของพี่
หยุดพูดได้แล้วนะ จนป่านนี้ยังมาหลอกเด็กโง่ๆอย่างเราอีกเหรอ ใช่สิเรามันโง่ เป็นแค่เด็กส่งปิ่นโตกระปอรอที่ไม่มีทางรู้ทันผู้ใหญ่อย่างผู้ฝูงหรอก ผู้ฝูงจะพูดยังไงก็เชื่อทุกอย่างอะ สนุกมากนะใช่ไหม ที่คอยหัวเราะเยาะดูคนอื่นก็เสียใจอะ
แป้ง พี่รักแป้ง ไม่มีการหลอกลวงใดๆทั้งสิ้น พี่จะขอกอดแป้งเป็นครั้งสุดท้าย และพี่สัญญา ว่าพี่จะไม่มาให้แป้งเห็นหน้าอีก พี่จะไม่ทำให้แป้งเจ็บอีก พี่ขอให้แป้งเห็นใจแล้วก็เข้าใจพี่แค่นี้ก็พอ
คนเห็นแก่ตัว
แป้ง
ข้างใน ลึกๆรู้สึกเงียบเหงา อยากให้เธอได้เข้าใจ